สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ JK.Maintenance by ช่างโจ สำหรับคลิปวันนี้จะพามาดู หินเจียสี่นิ้วนะครับ ยี่ห้อ hitachi นะครับ อาการที่เห็นก็มีนะครับ สายขาด นะครับ สายสายขาด ไส้ในออกออกมาข้างนอกเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย ต้องซ่อมแซมตรงนี้นะครับ เท่าที่มองเห็นจากภายนอกนะครับ อาการที่เห็นนะครับของหินเจียตัวนี้ก็คือ นี่ครับ เห็นไหมครับว่า อาการลูกปืนของแกนจับใบแตกนะครับ ก็เลยเกิดอาการแกว่งแล้วก็มาสีกับพลาสติก จะทำให้พลาสติกละลายนะครับ มาเกาะกันอย่างนี้ครับ ก็คือกรณีนี้เราคงจะต้องทำการ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชุดฝาครอบ หัวกะโหลกนะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับลูกปืนทั้งเซ็ตนะครับ โอเคครับ หินเจียสี่นิ้วตัวนี้นะครับเป็น อของ hitachi นะครับ รุ่น จี สิบ เอส เอส สอง นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ว่า เราจะมีวิธีการซ่อม อย่างไรนะครับ ในการเปลี่ยนนะครับ ไปชมครับ
ผิดเหรอ
โอเคนะครับ ก่อนอื่นเรา มาถอด ฝาครอบกะโหลกออกก่อนนะครับสี่ตัวนี้นะครับ เห็นชัดนะครับว่าลูกปืนฝาครอบกะโหลกแตกครับ ซึ่งอยู่ด้านในนะครับ นะครับ ต้องเปลี่ยน ชุดฝาครอบกะโหลกครับ รุ่นนี้เขาจะ เปลี่ยนทั้งชุดนะครับ ฝาครอบกะโหลกรุ่นนี้เขาจะ ลูกปืนมาหล่อทับมากับชุดฝาครอบกะโหลกซึ่งเป็นไฟเบอร์ นะครับ ตัวนี้นะครับ จะต้องเปลี่ยนทั้งเซตนะครับ จะไม่สามารถแยกลูกปืนมาเปลี่ยนได้ครับ ซึ่ง เราจะต้องใช้เฟืองตัวเดิมครับ ซึ่งเราต้องถอด เพลากลางและเฟือง ใบสีตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้อาการที่ เห็นภายนอกนะครับก็คือ สายไฟนะครับกับลูกปืนใบสีแตก แต่ ชุดข้างในนี้ทุ่นเรายังไม่เห็น สภาพนะครับ ผมจะ หมุนดูนะครับ หมุนเฟือง หัวทุ่นดู ก็ ก็หมุนได้ครับหมุนได้ปกตินะครับ อาจจะหนักไปสักนิดนึง นะครับ ก็ สายนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีจะขาดหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงแล้วเราก็ต้อง เช็คแล้วก็ ซ่อมบริเวณสายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปถอดภายในดูกันก่อนนะครับ สภาพนี่ ไม่รู้ว่าไปเก็บไว้ตรง ซอกไหนนะครับเพราะว่า เอ่อหยากไย่ และฝุ่นจับ เยอะมากเลยครับ ดูครับหยากไย่จับเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดกันหน่อยนะครับ แต่สภาพให้ดูนะครับ แปรงถ่าน น่าจะยังมีอยู่นะครับ นะครับตัวแปรงถ่านแล้วก็ระบบซองถ่านก็น่าจะปกติดีอยู่ ครับตัวนี้ หยากไย่จับ ตัวทุ่นเท่าที่มองดูนะครับ น่าจะยัง ดีแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถอดออกมาดูภายในก่อนนะครับว่า สภาพภายในยังปกติดีไหมนะครับ สภาพทุ่นนะครับ เท่าที่ดู ยังสภาพดีครับ ครับไม่มีร่องรอยการ ช็อตนะครับไม่มีร่องรอยการช็อต สภาพหัวคอมโอเคครับ ลูกปืนท้ายทุ่น ฝืดๆเล็กน้อยนะครับลูกปืนท้ายทุ่นฝืดเล็กน้อย ลูกปืนหัวทุ่น น่าจะโอเคดีอยู่ครับลูกปืนหัวทุ่นโอเค นะครับเดี๋ยวเราถอด ถอดออกมาหมดนะครับทั้งลูกปืนหัวทุ่นท้ายทุ่นนะครับ จะมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ลงจระบีเหมือนเช่นที่เราทำกันทุกคลิปนะครับ ครับโดย ตัวนี้ก็จะถอดเฟืองโดยการใช้เบอร์สิบนะครับ ขัน เฟืองหัวทุ่นออกมาก่อนนะครับขันเบอร์สิบขันน็อตเบอร์สิบออกมานะครับแล้วก็ดึงเฟืองหัวทุ่นออกมา แล้วก็จะดูดลูกปืนออกมาข้างหัวท้ายนะครับ ตัวนี้เขาให้ดูทุ่นปกติดีครับ เดี๋ยวเปิดดูฟิวคอยนิดนึงนะครับ นะครับฟิวคอย ก็สภาพก็สกปรกไปด้วย ฝุ่นปูนนะครับน่าจะผ่านการ ตัดคอนกรีตมาพอสมควรนะครับเนี่ย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำความสะอาดเป่าฝุ่น ชุดฟิวคอยให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ ถอดลูกปืนทุ่นล้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู วิธีการถอดเปลี่ยน ฝาครอบ หัวกะโหลกกันนะครับของ รุ่นนะครับของ hitachi รุ่น จี สิบ เอส เอส สอง นะครับ ตัวนี้นะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะต้องถอดตัวนี้ ขออนุญาตเอาไป ปัดเป่าทำความสะอาดนะครับชุด ฟิวคอยและชุด เสื้อตัวนี้สักหน่อยนึงครับเพื่อให้สะอาด ครับเมื่อผมทำการเป่าทำความสะอาดนะครับชุดเสื้อ ฟิวคอยทั้งหมดนะครับ ครับที่โดนฝุ่น ปูนและฝุ่นหยากไย่จับไปสักครู่นะครับตอนนี้สะอาด เรียบร้อยดีแล้วนะครับ ครับ ก็เท่าที่ดูนะครับก็ โอเคครับแล้วภายใน ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทุ่น นะครับผมก็ได้ทำการถอด ลูกปืนหัวทุ่นท้ายทุ่นนะครับ ทำการล้างแล้วก็ลงจระบีใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบคืนเข้าที่นะครับ ทำความสะอาดก็ ดูปกติดีครับ ส่วนหัวกะโหลกผมก็ได้ทำการล้างใหม่หมดนะครับ ล้างทำความสะอาดครับ ก็ เดี๋ยวผมจะประกอบชุดนี้ก่อนนะครับคือประกอบแล้วก็ลองระบบไฟฟ้าก่อนเลยนะครับว่าสามารถหมุนได้ดีไหมปกติไหมนะครับ แล้วส่วนชุด ฝาครอบกะโหลกเฟืองบายศรีนี่เดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลองประกอบลองดูก่อนเลยนะครับ เช่นเคยนะครับ เราก็ต้องลอง หมุนเฟืองหัวทุ่นดูก่อนว่า ลื่นดีไหมนะครับ โอเคครับเฟืองหัวทุ่นลื่นดี นะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบ อใส่ใส่แปรงถ่านเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะลองได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูไฟกันก่อนนะครับ ตัวนี้จับให้ระวังนะครับ อย่าจับบริเวณที่มีไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ค้างไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคครับ นี่ผมกดสวิตช์ค้างไว้อย่างนี้นะครับ แล้วผมจะเสียบปลั๊ก นะครับ จะได้ดู ได้สะดวกครับ โอเคครับ หลังจากที่ทดลองแล้วนะครับ รู้สึกว่าประกายไฟจะจ้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ จ้ากว่าปกติไปสักหน่อย อาจจะเนื่องมาจาก ทุ่น หรือไม่ก็คอยนะครับ ตัวทุ่นเองก็มี หัวคอมอาจจะสกปรกไม่สะอาดนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมไม่มีอะไรทุ่นมาเปลี่ยนนะครับ แต่สำหรับผมถือว่ายอมรับได้ครับ ถ้าเกิดไม่จ้าจนเกินไปนักนะครับ แล้วก็ใช้งานได้โดยที่หินเจียไม่ร้อนมือ นะครับ ไม่มีการช็อตเกิดขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยว เราไปดูที่ฝาครอบเอ่อกะโหลกนะครับ ที่ลูกปืนแตกนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ลูกปืนแตก เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอด เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวเสื้อของฝาครอบกะโหลกดูนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เหล็กตอกบูทนะครับ ก็สำคัญนะครับ เราจะต้อง เจีย ให้มนๆนะครับ เป็น taper นะครับ แล้วก็มี ตรงตรงกลางให้เป็น จุดที่จะมาเข้ากับ นะครับ เข้ากับ ครับรูของ เอ่อ แกนกลางนะครับ ของเพลา จับใบนะครับ นี่ครับรู นี่ครับ ไม่ใช่ว่าเราเอาอะไรก็ได้ต่อนะครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้ แกนเนี่ยเยินนะครับ บานออก ซึ่งจะทำให้เวลาเราประกอบเข้ากับ ชุดบูทหรือลูกปืนที่หัวกะโหลกเนี่ยจะติด นะครับ อาจจะทำให้มีปัญหา ต่อไปได้นะครับ เราต้องเจีย นะครับ ให้มีให้เป็น taper นะครับ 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 จะมีมุมหลบนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่ไปทำลายขอบด้านนอกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ เราก็ต้องหาแท่นวางรองนะครับ เป็นรูๆให้เราวางบ่าของ ฝากะโหลกเข้าไปได้นะครับ อย่างนี้นะครับ อ๋อขอโทษทีครับสำคัญนะครับอย่าลืม ปิ้นนะครับ ปิ้นล็อกต้องถอดออกก่อนนะครับไม่งั้นตีไปพังแน่นอนนะครับ จะใช้ครีมทางแหวนนะครับ นะครับ อ่าปิ้นเอาปิ้นออกนะครับ โอเคครับเอาออกแล้วทุบได้เลยครับ สนิมกินนะครับค่อนข้างจะแน่นครับเดี๋ยวผมจะเอา โซเนกมา หยอดสักหน่อยนะครับ นะครับออกมาแล้วนะครับ เฟืองนะครับ ชุดนี้ เราจะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เราไม่สามารถที่จะเอา ลูกปืนข้างในออกมาเปลี่ยนได้ครับเพราะว่าเขาจะ หล่อมาเป็นชุดเดียวกันเลยนะครับเป็นฝาปิดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ จุดนี้เราจะมีอะไหล่ขายทั้งชุดครับทั้งตัวครับหาซื้อได้ครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราเอาชุดใหม่มาแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วเอามาประกอบ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีประกอบครับผม หลังจากที่เรานำไป ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างเฟืองนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมที่จะประกอบ นะครับ ก็ เราก็จะเอา นี่นะครับตลับ ฝา ฝาครอบกะโหลกนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อน นะครับฝาครอบกะโหลกนะครับ ตัวใหม่เราได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาประกอบใส่เข้าไปนะครับ โดยที่เราจะต้องใส่ แหวน รองนี่ซะก่อนนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับใส่เข้าไปที่ฝา นะครับแล้วก็ เอาเพลา จับใบนี้นะครับ ใส่เข้าไปจากด้าน ด้านล่างนี้ครับคือด้านนี้ครับ ด้านใช้งานนะครับ ส่วนด้านนี้คือด้านเฟืองครับ เราจะเอาเฟือง ใส่ลงไป นะครับ แล้วก็ตอก นี่ครับแล้วก็ตอกครับ โอเคนะครับก็จะเป็นเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยว เพื่อจะให้ตรงดีๆเนี่ยผมก็ต้อง เคาะตัวนี้ลงไปสักนิดนึงก่อนนะครับ โอเคนะครับเมื่อ ใส่ได้สนิทดีแล้วนะครับ จะลงกับฝาครอบ พอดีนะครับ นะครับ แต่นี้ผมยังไม่ได้ใส่แหวนล็อกนะครับผมจะลองดูก่อนว่า ลงพอดีไหมนะครับ นะครับ สนิทนะครับ ถ้าใส่ไม่ ถ้าตอกลงไม่ ไม่สุดนะครับก็จะค้ำครับฝาก็จะใส่ไม่สนิทนะครับตอนนี้สนิทแสดงว่า โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใส่แหวน ล็อกนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรานำไปประกอบเข้าที่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมจาระบี เข้าไปนะครับแล้วก็จะมาลอง ใช้งาน ดูนะครับ โอเคครับ ก็ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ หินเจียรสี่นิ้ว hitachi ครับ ก็เราได้ทำการ ซ่อม สายไฟนะครับตัดต่อสายไฟไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เปลี่ยน ฝาครอบกะโหลกนะครับ เปลี่ยนลูกปืนแล้วก็ชุดฝาครอบกะโหลก แล้วก็ ล้างทำความสะอาด ภายในนะครับแล้วก็พร้อมทั้ง ล้างลูกปืนหัวทุ่นท้ายทุ่นและลงจระบีใหม่นะครับก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับช่วย กดไลค์กดแชร์และกด ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ